โจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนและจำนวนคละ พรุ่งนี้จะเป็นวันคัดเลือกเจ้าป่าด้วยการตอบคำถามทางคณิตศาสตร์ ลูกสิงโตจึงให้พ่อสิงโตอธิบายเรื่องโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนและจำนวนคละให้ฟัง เพราะยังไม่ค่อยเข้าใจ เรามาดูกันนะคะ ว่าพ่อสิงโตจะติวอะไรให้ลูกสิงโตบ้าง
เรื่องโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนและจำนวนคละนั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลยลูก เพราะการแก้โจทย์ปัญหาใดๆ มีวิธีการหาคำตอบอยู่ 4 ขั้นตอนเท่านั้นเอง คือ 1. ขั้นตอนทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ 2. ขั้นวางแผนแก้ปัญหาโดยวาดรูปบาร์โมเดล 3. ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาหรือแสดงวิธีทำ และขั้นสุดท้ายขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบคำตอบครับ
มีน้ำมันครึ่งถังใช้ไปเศษ1/10ของถัง เหลือน้ำมันอีกเท่าไหร่ของถัง จากโจทย์ที่ว่ามีน้ำมันครึ่งถังใช้ไปเศษ1/10ของถัง เหลือน้ำมันอีกเท่าไหร่ของถัง จากโจทย์เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะลูก ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือมีน้ำมันครึ่งถังใช้ไปเศษ1/10ของถัง สิ่งที่โจทย์ถามคือเหลือน้ำมันอีกเท่าไหร่ของถัง ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นรูปบาร์โมเดลได้อย่างนี้นะลูก จากรูปบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้ดังนี้ครับ มีน้ำมันอยู่ครึ่งถังคิดเป็นเศษ1/2ของถัง ใช้ไปเศษ1/10ของถัง เหลือน้ำมันอีกเศษ1/2ลบด้วยเศษ1/10การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยนำจำนวนนับมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จากโจทย์ข้อนี้เราใช้วิธีหาครนของ2และ10ซึ่งก็คือ10จากนั้นนำ5มาคูณเศษ1/2ทั้งเศษและส่วน จะได้เป็นเศษ1/2คูณเศษ5/5ลบด้วยเศษ1/10ซึ่งได้เป็นเศษ5/10ลบด้วยเศษ1/10ครับ ผลลบเท่ากับเศษ4/10และทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยการนำจำนวนนับ2มาหารทั้งเศษและส่วน จะเท่ากับเศษ2/5ดังนั้นเหลือน้ำมันอีกเศษ2/5ของถัง จากนั้นก็เป็นขั้นตรวจสอบคำตอบที่ได้ครับลูก จากโจทย์กำหนดใช้น้ำมันไปเศษ1/10ของถัง ซึ่งคำตอบที่ได้คือเหลือน้ำมันอยู่เศษ2/5ของถัง ดังนั้นมีน้ำมันอยู่เท่ากับเศษ1/10บวกเศษ2/5ทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยนำเศษ2/5มาคูณเศษ2/2จะได้เป็นเศษ1/10บวกเศษ4/10ซึ่งได้ผลบวกคือเศษ5/10 และทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยนำจำนวนนับ 5 มาหารทั้งเศษและส่วน จะเท่ากับเศษ1ส่วน2ดังนั้นมีน้ำมันอยู่เศษ1ส่วน2ของถังตามที่โจทย์กำหนด คำตอบที่ได้ถูกต้องครับ ถนนสายหนึ่งยาว9เศษ4ส่วน5กิโลเมตรราดยางไปแล้ว3เศษ2ส่วน3กิโลเมตรเหลือถนนที่ยังไม่ได้ราดยางกี่กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์กำหนดคือถนนสายหนึ่งยาว9เศษ4ส่วน5กิโลเมตรราดยางไปแล้ว3เศษ2ส่วน3กิโลเมตรสิ่งที่โจทย์ถามคือเหลือถนนที่ยังไม่ราดยางกี่กิโลเมตรเขียนเป็นรูปบาร์โมเดลได้อย่างนี้นะลูก และจากรูปบาร์โมเดลพ่อจะแสดงวิธีทำดังนี้นะลูกถนนสายหนึ่งยาว9เศษ4ส่วน5กิโลเมตรราดยางไปแล้ว3เศษ2ส่วน3กิโลเมตร เหลือถนนที่ยังไม่ราดยางคือ9เศษ4ส่วน5ลบด้วย3เศษ2ส่วน3โจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นจำนวนคละเราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะลูกโดยนำจำนวนนับคูณตัวส่วนแล้วนำผลคูณไปบวกกับตัวเศษ ผลบวกที่ได้เป็นตัวเศษและตัวส่วนคงเดิมครับ9เศษ4ส่วน5ลบด้วย3เศษ2ส่วน3ทำเป็นเศษเกินได้เท่ากับเศษ49ส่วน5ลบด้วยเศษ11ส่วน3ครับ ยังไงล่ะลูก ซึ่งก็คือ5และ3โดยครณของ5กับ3คือ15ดังนั้นจึงต้องทำให้เศษ49ส่วน5มีส่วนเป็น15ด้วยการนำ3มาคูณทั้งเศษและส่วนได้เป็นเศษ147ส่วน15จากนั้นก็ทำเศษ11ส่วน3ให้มีส่วนเป็น15เช่นกันโดยการนำ5มาคูณทั้งเศษและส่วนได้เป็นเศษ55ส่วน15เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำ147ส่วน15ลบด้วย55ส่วน15เท่ากับ92ส่วน15ซึ่งสามารถทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้โดยนำ92หารด้วย15ได้6เศษ2ส่วน15ดังนั้นเหลือถนนที่ยังไม่ได้ราดยางอยู่6เศษ2ส่วน15กิโลเมตร ตรวจคำตอบจากโจทย์กำหนดถนนราดยางไปแล้ว3เศษ2ส่วน3หรือเศษ11ส่วน3กิโลเมตรซึ่งคำตอบที่ได้คือเหลือถนนที่ยังไม่ได้ราดยาง6เศษ2ส่วน15หรือเศษ92ส่วน15กิโลเมตรดังนั้นถนนเส้นนี้มีความยาวทั้งหมดเท่ากันเศษ11ส่วน3บวกเศษ92ส่วน15การบวกเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันจะได้เป็นเศษ11ส่วน3คูณเศษ5ส่วน5บวกเศษ92ส่วน15หรือเท่ากับเศษ55ส่วน15บวกเศษ92ส่วน15 นำตัวเศษบวกตัวเศษ
ระยะทางจากบ้านไปตลาดคิดเป็น6เศษ1ส่วน4เมตร เดินไปแล้ว1เศษ3ส่วน5เมตร เหลือระยะทางที่ต้องเดินอีกเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือระยะทางจากบ้านไปตลาดคิดเป็น6เศษ1ส่วน4เมตร เดินไปแล้ว1เศษ3ส่วน5เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือเหลือระยะทางที่ต้องเดินอีกเท่าไหร่ เขียนรูปบาร์โมเดลได้อย่างนี้ครับ จากรูปบาร์โมเดล สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ พ่อครับ โจทย์ข้อนี้เป็นจำนวนคละเหมือนกับที่พ่ออธิบายให้ผมฟังไปเมื่อกี้ ถ้าอย่างนั้นข้อนี้ผมขอหาคำตอบเองนะครับ โจทย์ข้อนี้ต้องหาระยะทางที่ยังต้องเดิน ด้วยการนำระยะทางทั้งหมด ลบด้วยระยะทางที่เดินไปแล้ว ได้เป็นระยะทางจากบ้านไปตลาด คิดเป็น6เศษ1ส่วน4เมตร เดินไปแล้ว1เศษ3ส่วน5เมตร ดังนั้น เหลือระยะทางที่ต้องเดินอีก6เศษ1ส่วน4ลบด้วย1เศษ3ส่วน5เมตร ทำจำนวนคละเหล่านี้ให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ด้วยการนำจำนวนเต็มมาคูณกับตัวส่วน แล้วบวกกับตัวเศษ โดยที่ตัวส่วนยังคงเดิม ดังนั้น6เศษ1ส่วน4จึงทำเป็นเศษเกินได้คือเศษ25ส่วน4และ1เศษ3ส่วน5เมตร ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินได้คือเศษ8ส่วน5เมื่อทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินแล้ว จะได้เป็นเศษ25ส่วน4ลบด้วยเศษ8ส่วน5ซึ่งยังไม่สามารถนำมาลบกันได้ เพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน ด้วยการนำ4และ5ซึ่งเป็นตัวส่วนมาหาครน.ซึ่งครน.ของ4และ5คือ20เมื่อได้ครน.แล้ว เราก็ทำให้เศษ25ส่วน4มีส่วนเป็น20ด้วยการนำ5มาคูณทั้งเศษและส่วน ได้เป็นเศษ125ส่วน20จากนั้นก็ทำเศษ8ส่วน5ให้มีส่วนเป็น20ด้วยการนำ4มาคูณทั้งเศษและส่วนได้เป็นเศษ32ส่วน20เมื่อส่วนเท่ากันแล้วก็นำ125ส่วน20ลบด้วย32ส่วน20เท่ากับ93ส่วน20ซึ่งสามารถทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้โดยนำ93หารด้วย20ได้4เศษ13ส่วน20ดังนั้น เหลือระยะทางที่ยังต้องเดินอีก4เศษ13ส่วน20เมตร ตรวจคำตอบ จากโจทย์กำหนด เดินไปแล้ว1เศษ3ส่วน5หรือเศษ8ส่วน5เมตร และคำตอบที่ได้คือ เหลือระยะทางที่ต้องเดินอีก4เศษ13ส่วน20หรือเศษ93ส่วน20เมตร ดังนั้น ระยะทางจากบ้านไปตลาดเท่ากับเศษ8ส่วน5บวกเศษ93ส่วน20 การบวกเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน จะได้เป็นเศษ8ส่วน5คูณเศษ4ส่วน4บวกเศษ93ส่วน20หรือเท่ากับเศษ32ส่วน20บวกเศษ93ส่วน20นำตัวเศษบวกตัวเศษและตัวส่วนคงเดิมจะได้เศษ125ส่วน20และทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีก โดยนำจำนวนนับ5มาหารทั้งเศษและส่วน ได้ผลหารคือเศษ25ส่วน4หรือทำเป็นจำนวนคละได้เท่ากับ6เศษ1ส่วน4ดังนั้นระยะทางจากบ้านไปตลาดเท่ากับ6เศษ1ส่วน4เมตร ตรงตามที่โจทย์กำหนดคำตอบที่ได้ถูกต้อง
จงเลือกตัวเลขและเครื่องหมายให้ถูกต้อง หลังจากแม่ฝากเงินกับธนาคารแล้ว มีเงินอยู่เศษ5ส่วน6ของทั้งหมด ใช้ไปเศษ7ส่วน10ของทั้งหมด แม่เหลือเงินเท่าไหร่
ทำแบบฝึกหัดแล้วพอเข้าใจขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
ครับพ่อ
จำไว้นะลูกว่าการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนและจำนวนคละนั้น มีขั้นตอนอยู่ 4 ขั้นตอนเท่านั้นเอง นั่นก็คือ 1. ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ 2. ขั้นวางแผนการแก้ปัญหา 3. ขั้นแก้ปัญหา และ 4. ขั้นตรวจสอบคำตอบ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ฉายเดี่ยว ข้อไหนกันแน่ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 ในถังมีถั่วเขียวอยู่ 13 เศษ3ส่วน5กิโลกรัม ตักขายไป 5 เศษ1ส่วน4กิโลกรัม เหลือถั่วเขียวกี่กิโลกรัม และผู้ที่มีชัยในการตอบคำถามทางคณิตศาสตร์และได้เป็นเจ้าป่าคนต่อไป คือลูกสิงโต เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ลูกสิงโตเก่งมากเลยใช่ไหมคะ ตอบปัญหาชนะจนเป็นเจ้าป่าคนต่อไปได้ หากน้องๆอยากเก่งแบบลูกสิงโต ก็ต้องตั้งใจเรียน และหมั่นทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปงานเลี้ยงฉลองให้เจ้าป่าคนต่อไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย